นะครับอ้าวจากเรื่องเศรษฐกิจปากท้องนะครับไปดูเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีกันก่อนกันต่อเลยนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ นายกรัฐมนตรี ก็ตอบคำถามหลายเรื่องนะครับโดยเฉพาะประเด็นเรื่องที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องคุณสมบัติของรัฐมนตรีบางคนนะครับอย่างเช่นนายพิชิตชื่นบานเนี่ยนะ นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินก็บอกว่า เรื่องคุณสมบัติของนายพิชิตเนี่ยนะก็ได้ถามคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้วนะว่า ได้ไม่ได้ยังไงเนี่ยนะเขาก็มีการตรวจสอบแล้วนะครับ ก็ผ่านนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะไปร้องเรียนอะไรเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกก็มั่นใจในเรื่องของคุณสมบัติต่างๆนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณเศรษฐากันหน่อยนะครับ
ยังไม่ได้ทราบเรื่องครับ แต่ว่าเข้าใจว่าเรื่องของที่เป็นข่าวอยู่ ก็ ก่อนที่จะมีการเสนอชื่อก็มีการตรวจสอบกันในกฤษฎีกาแล้วนะครับ ก็มั่นใจครับ ก็จริงๆแล้วก็ยังไม่ได้มอบหมายอะไรเพราะยังไม่มีการโปรดเกล้านะครับ ก็ต้องขอให้โปรดเกล้าก่อนนะครับก็พูดคุยธรรมดาครับ ท่านมาริมานั่งอยู่ประจำอยู่แล้ว เพราะว่าก็ท่านเป็นที่ปรึกษาของปัจจุบันเป็นที่ปรึกษา ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ ซึ่งท่านเองก็เคยติดตามผมไปในต่างประเทศทุกๆเวทีอยู่แล้ว นะครับ เพราะว่าใน เข้าใจว่ากลางเดือนหน้าจะมีทริปไปอิตาลีก็มาพูดคุยกันเกี่ยวว่า เรื่องของการที่ต้องแวะฝรั่งเศส1วันด้วยนะครับ ก็มีการพูดคุยตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีการก็มีการโปรดเกล้าแล้วก็ทราบเองครับ
นะคะกรณีของคุณพิชิตชื่นบานเนี่ย คุณพิชิตอีกหนึ่งคนนะคะก็คือพิชิตชัยมงคล ก็อย่างกรณีที่เมื่อกี้นี้นายกก็บอกว่าอะไรนะได้มีการ ปรึกษากฤษฎีกาให้ตรวจสอบคุณสมบัติของคุณพิชิตแล้วเนี่ยนะคะ ทางคุณพิชิตชัยมงคล โพสต์ Facebook ค่ะ บอกว่าไม่ใช่ศาล นายกเศรษฐาบอกว่าได้ปรึกษากฤษฎีกาแล้วเรื่องคุณสมบัติพิชิตชื่นบานอย่าลืมว่ากฤษฎีกาเป็นเพียงที่ปรึกษาทางกฎหมายของรัฐไม่ใช่ศาลและความเห็นของกฤษฎีกาไม่ผูกพันผูกมัดเหมือนคำสั่งศาลผู้ตัดสินทางคดีคือศาล ดังนั้นที่นายกบอกว่าได้ปรึกษากฤษฎีกาแล้วกรณีคุณสมบัติพิชิตชื่นบานไม่ขัดคุณสมบัตินั้นไม่ใช่ข้ออ้างทางการตัดสินว่าพิชิตชื่นบานมีคุณสมบัติเป็นรัฐมนตรีได้หรือไม่สิ่งที่กฤษฎีกาตีความแล้วตรงกันข้ามกับคำสั่งศาลมีเยอะมาก ดังนั้นท่านนายกอย่าเพิ่งรับรองความถูกต้องอะไรทั้งสิ้นเพราะนี่เป็นข้อกฎหมายรัฐธรรมนูญที่ศาลรัฐธรรมนูญต้องตัดสินไม่ใช่การตีความของกฤษฎีกาตามที่ท่านนายกบอกเพราะท่านอาจจะหลุดไปพร้อมๆกันทั้งคณะค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้ทางทีมคปท.
ก็ได้ไปยื่นร้องเรื่องนี้ต่อกกต.นะคะนำโดย กลุ่มคปท.แล้วก็มีสปปส.แล้วก็กองทัพธรรมค่ะนำโดยคุณพิชิตชัยมงคลนี่แหละแล้วก็คุณอานนท์กลิ่นแก้วไปยื่นคำร้องต่อกกต.ขอให้ตรวจสอบคุณสมบัติของนายพิชิตชื่นบานนะคะว่ามี คุณสมบัติที่ครบถ้วนหรือไม่นะคะเพราะว่าคุณพิชิตเนี่ยเคยต้องคำพิพากษาของศาลฎีกานะคะกรณีเมื่อปี 51 จำคุก 6 เดือนโดยไม่รอลงอาญาแล้วก็บอกว่าเนี่ยพอไปขอต่อใบอนุญาตประกอบวิชาชีพทนายความ 3 ครั้งก็ไม่ผ่านนะคะเพราะฉะนั้นจริยธรรมด้านวิชาชีพด้านทนายเนี่ยถือว่ามีความสำคัญอย่างมากแล้วรัฐธรรมนูญก็ระบุกับเรื่องของจริยธรรมเอาไว้ด้วยเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณพิชิตชัยมงคลเลยค่ะ
ศาลเคยมีคำสั่งให้ติดคุกกรณีที่ถุงขนม 6 เดือน แล้วก็เขาไป ขอต่อใบอนุญาตถูกเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพทนายความ เขาไปขออนุญาตต่อวิชาชีพ 3 ครั้ง ซึ่งก็ไม่ได้ผ่านดังนั้นเนี่ย จริยธรรมด้านวิชาชีพ ด้านทนายเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะว่าเขากระทำผิดในฐานะที่เป็นทนายแล้วยังไป ละเมิดอำนาจศาลอีก คุณสมบัติข้อนี้จึงคิดว่าจริยธรรมเรื่องนี้ศาลได้ ลงคำสั่งชัดเจนมากว่าบังอาจกระทำผิดต่อกระบวนการยุติธรรม ดังนั้นจริยธรรมข้อนี้ผมคิดว่าความเป็นรัฐมนตรีควรจะมีมากกว่าบุคคลอื่น นะครับ เราคิดว่าข้อนี้ ซึ่งมันถูกกำหนดในรัฐธรรมนูญอยู่แล้วว่า ผู้จะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีต้องมี ความประพฤติไม่ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงซึ่งมันก็ตรงกับ ทางที่เรามายื่นว่าคุณพิชิตชื่นบานนั้นผิดจริยธรรมนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ นายกรัฐมนตรีน่าจะตรวจสอบคุณสมบัติก่อน ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวเรื่องนี้ว่าคุณพิชิตชื่นบาน ไม่มีคุณสมบัติอยู่แล้วตั้งแต่การตั้งรัฐมนตรีชุดที่1นะครับ แล้วทำไมรอบนี้ถึงกลับมาตั้งคุณพิชิตชื่นบานกลับมาอีก ดังนั้นเนี่ยข้อสงสัยนี้มีมาตั้งแต่ต้นวันนี้ก็เลยนำเรื่องนี้มายื่นให้กับกต.เพื่อส่งต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัย
ตามคำร้องนี่คือยื่นร้องแต่ผิดจริยธรรมใช่ไหมคะพี่ตามคำร้องที่พี่ร้อง
ใช่ครับตามร้องก็คือว่าผิดจริยธรรมตามรัฐธรรมนูญมาตรา160 วงเล็บ 5คือเนื่องจากเขาติดคุกทำให้จริยธรรมเขาขาด นะครับเขาติดคุกทำให้ข้อดำรงตำแหน่งในหมวดจริยธรรม นะครับ แต่ถ้าจะไปอ้างเรื่องระยะเวลาข้อกฎหมายอาจจะ เลยกำหนดมาแล้วนะครับ ข้อกฎหมายหรือว่าคดีแล้วหูโทษ คดีไม่ได้เป็นคดีทางอาญาอาจจะข้อกฎหมายข้อนี้อาจจะเลยมา แต่ในเรื่องจริยธรรมเนี่ยข้อกฎหมายตามวงเล็บ 5เขาเขียนว่าไม่ประพฤติผิดทางจริยธรรม ดังนั้นเนี่ยไม่ประพฤติผิดเนี่ย มันตีความย้อนหลังกลับไปก่อนดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีด้วย ตามความหมายที่ศาลฎีกาเคยพิพากษากรณีคุณจิระเจนจาคะ ซึ่งก็ตีความย้อนกลับไป ไม่มีระยะเวลานะฮะคือยาวไปจนตั้งแต่เริ่มต้นด้วยนะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็จะครอบคลุมถึงกรณีของคุณพิชิตชื่นบานที่เคยถูกต้องโทษที่จำคุก 6 เดือน นะครับ ไม่มีกรอบเวลาแต่คุณเคยติดคุกมาแล้วเนี่ยคุณสมบัติข้อนี้ทางจริยธรรมเนี่ยคุณไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นรัฐมนตรีด้วยซ้ำไป นะครับคือเป็นข้อนี้จริงๆมายื่นในประเด็นนี้
มายื่นให้กกต.เพื่อที่จะส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของคุณพิชิตใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ก็เป็นให้กกต.เป็นต้นเรื่องในการชงเรื่องนี้ให้กับศาลรัฐธรรมนูญ แล้วก็เรายื่นคำร้องต่อไปด้วยว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญ รับคำร้องที่กกต.ยื่นไปก็ให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้คุณพิชิตชื่นบาน หยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นการชั่วคราวในระหว่างที่ศาลรัฐธรรมนูญยังวินิจฉัยข้อสงสัยนี้อยู่ นะครับยื่นไปพร้อมกันด้วยทีเดียว
แล้วถ้าเกิดสมมติกกตไม่ได้ยื่นร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญนะคะ เราจะมีกลไกยังไงต่อไปไหมคะ เกี่ยวกับการร้องครั้งนี้
เราก็จะมาทูลถามกกต.มาสอบถามข้อเท็จจริงกับกกต.ต่อไปนะครับอีกทางหนึ่งก็ทางผู้ตรวจการแผ่นดินซึ่งเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราจะไปยื่นกรณีคุณสมบัติของคุณพิชิตชื่นบาน
ประเด็นที่เขาร้องเนี่ยดีนะเพราะว่าอย่างที่คุณพิชิตบอกอ่ะเขาไม่ได้เอาประเด็นเรื่องมีโทษจำคุกใช่ไหมเพราะว่าโทษจำคุกมาตั้งแต่ปี51แล้วมันเกินระยะเวลาแล้วแต่ประเด็นเรื่องจริยธรรมแบบเนี้ยนะ แต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า ถ้าควรจะเป็นคำถามตัวโตๆเลยนะ คือคุณเศรษฐาเนี่ย เอาว่าถ้าเป็นคนที่เหมือนว่าถ้าเป็นผู้บริหารที่แบบ ไม่มีใครสั่งการอยู่เหนือหัวอยู่เหนือข้างหลังแล้วเนี่ยนะ ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะเอาปัญหาของคุณพิชิตชื่นบานเนี่ย นะ ซึ่งจะต้องมีการตีความกันอีกเนี่ยนะ เอามาถือไว้เอามากอดไว้ในคณะรัฐมนตรีของตัวเอง ยกตัวอย่างอย่างเช่นที่เมื่อกี้คุณพิชิต ที่ไม่ใช่ชื่นบานเนี่ยนะพิชิตชัยมงคลเนี่ยนะพิชิตคปท.ตั้มเนี่ย บอกว่ากระบวนการคือยื่นกกต.แล้วเดี๋ยวกกต.ถ้าสมมติกกต.ไม่มีปัญหาอะไรกกต.ก็จะต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้วินิจฉัยเรื่องคุณสมบัติ เมื่อศาลรัฐธรรมนูญปุ๊บ เขาก็จะไปยื่นต่อว่าให้ ศาลเนี่ยหยุด สั่งให้คุณพิชิตชื่นบานเนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นการชั่วคราวก่อนจนกว่าจะมีคำวินิจฉัย สมมุติว่าศาลสั่งให้หยุดการปฏิบัติหน้าที่เป็นการชั่วคราวจนกว่าจะมีการวินิจฉัย แบบกรณีคุณพิธาอะไรอย่างเงี้ยนะคือยังไม่ได้บอกว่าผิดหรือไม่ผิด ก็ไม่ได้ทำงานอีก แล้วไอ้การตั้งรัฐมนตรีมาก็จะสูญเปล่า ถามว่ามันมีเหตุผลอะไรถ้าบอกมาดูเรื่องกฎหมายนักกฎหมายทั้งประเทศที่เก่งๆและไม่มีปัญหาไม่มีแล้วเหรอ
<chuckles>
ใช่ไหม มันมีเหตุผลเดียวที่ต้องเอาคุณพิชิตเข้ามา คืออะไรอ่ะ ไม่ใช่ใจสั่งมาหรอกครับนะ
นายสั่งมาหรือเปล่า
มันมีคนสั่งมา
ฮะ
มันมีคนสั่งมาบอกเอาต้องเอานะเขาอุตส่าห์เนี่ยเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเพื่อผมมาตั้งขนาดนี้แล้ว มันก็คือใครก็ดูออกอ่ะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในการปรับครม.รอบนี้ คุณเศรษฐาสูญเสียมือดีที่ภาพลักษณ์ดีอย่างคุณปานปรีไปแต่ได้คุณพิชิต คนละตำแหน่งอะนะแต่ว่าได้คุณพิชิตซึ่งมีปัญหาอีนุงตุงนางเข้ามากอดไว้แทนเนี่ย แล้วประชาชนได้อะไรประเทศชาติได้อะไรกับไอ้การปรับครม.แบบนี้
ประเทศชาติไม่ได้อะไรหรอกค่ะ คนได้ยังมีอยู่ไม่กี่คนไม่กี่กลุ่มไม่กี่ครอบครัวหรอกนะ
อืม เออ
เพราะมีคนก็มองแบบถ้าดูตามช่วงเวลาเพราะอย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าชื่อของคุณพิชิตเนี่ย ได้รับการเสนอมาตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วแต่ด้วยความที่กระแสสังคมมันแรงมากคนก็เลยอาจจะมองไปว่าตอนนั้นน่ะ
อา
มีคนเขากำลังวุ่นวายกับเรื่องของการเตรียมตัวจะกลับบ้านอยู่ ก็เลยยังไม่ทันได้เข้ามา
อืม
ดูแลเรื่องของการปรับครม.สักเท่าไหร่แต่ว่าพอมาตอนเนี้ยกลับมาเรียบร้อยแล้ว
จากการ
มีความสุขแฮปปี้ดีดาแล้วเมื่อวานก็ไปภูเก็ตเห็นไหม
อืม
ไปนู่นไปนี่ได้มีความสุข
เออเห็นน้อง เออ
มีเวลาก็เลยสามารถจะเข้ามาจัดการกับเรื่องของการปรับครม.ได้อย่างเต็มที่ คนที่เคยอยากจะให้เข้ามาแล้วเข้ามาไม่ได้ ก็ตอนนี้เข้ามาได้แล้วไงเห็นไหม
อา
หลายคนเรื่องคุณสมบัติมีปัญหา ก็สามารถจะเข้ามาได้โดยที่ไม่ได้ฟังเสียงสังคมเหมือนกับรอบที่แล้ว เพราะรอบที่แล้วฟังเสียงสังคมมากไปหน่อยก็เลยยั้งชื่อของคุณพิชิตเอาไว้ก่อน
อืม
แต่รอบเนี้ย
อืม
ฉันอยากจะให้เอาใครออกฉันอยากจะให้เอาใครเป็นรองนายกฉันอยากจะให้ใครมาดูกฎหมายฉันก็ทำได้อย่างเต็มที่
อืม
<chuckles>
นะ
เพราะฉันว่างแล้ว
คือถ้าเป็นอะไรเป็นวิญญูชนทั่วๆไปเนี่ยนะเขาไม่ทำเรื่องแบบนี้แต่อันนี้ไม่ใช่วิญญูชน หรือเปล่านะเออเลยเอาปัญหาเข้ามาในรัฐบาลเต็มไปหมดเลย นะครับ
ค่ะ
เออเนี่ยแล้วไอ้การที่นายทักษิณนะนี่ครบเลยนะคุณนันทิยาเหลือแต่ยังไม่ได้ลงเรือใช่ไหมขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้
ค่ะ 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 <chuckles>
นะ เออแต่ว่าชาวประชาเนี่ยต้องซื้อยาหม่องมาทา นะเป็นอันนี้เป็นโฆษณายาหม่องนะขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้
อืม <chuckles>
ยาหม่องตราถ้วยทอง <laughs>
<chuckles> ค่ะ
คนอ่านข่าวแล้วบอกเออแล้วนี่เขาต้องทำเรื่องหรือเปล่า เพราะการออกนอกพื้นที่ใช่ไหม ต้องทำเรื่องถึงไอ้กรมคุมประพฤติแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกนะ
โอ
เผลอๆเนี่ยนะ
๊ยจิ๊บจ๊อย
เออจิ๊บจ๊อยเขาขนาดไปรายงานตัวเนี่ยรองระดับรองอธิบดีต้องไปต้อนรับอะนะ
จิ๊บจ๊อย เออ มันเรื่องเดียวทุกอย่างเป็นเรื่องเล็กหมดเลยค่ะไอ้เรื่องรายงานขออนุญาตเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวใครมาทวงก็เดี๋ยวทำหนังสือเอาทีหลัง
เออ เออ เออ
<laughs> เออก็อาจจะเป็นไปได้ไงใช่ไหมตอนนี้อยากจะไปแล้วดูดิ
นะ
ไปอย่างกับนายกอ่ะพี่ก้อง นี่อย่าลืมว่านี่คือ
เออๆ
นักโทษผู้ที่กำลังได้รับการพักโทษเป็นกรณีพิเศษอ๋อ
อืม
ขีดเส้นใต้เป็นกรณีพิเศษไง
อาๆ
<chuckles> เพราะฉะนั้นเนี่ย
พิเศษกว่าคนอื่น
พิเศษกว่าคนอื่น
เลยได้รับการดูแลพิเศษกว่าคนอื่นมีสิทธิพิเศษกว่านักโทษคนอื่น
ใช่ ใช่เพิ่มหมูเพิ่มลูกชิ้นเพราะว่าพิเศษกว่าคนอื่นคือคนอื่นสั่งพิเศษแล้วคนนี้พิเศษกว่า
อืม อืม อา
เพราะฉะนั้นก็เลยสามารถจะแบบเนี่ยไปแล้วก็มีคนคอยล้อมหน้าล้อมหลัง
<chuckles>
ยังก็เป็นนายกรัฐมนตรีน่ะ เนี่ยนะนี่ภาพเมื่อวานนี้นะลงพื้นที่ลงภูเก็ตนะคะอ่ะกลับมาเรื่องปรับครม.นะคะกรณีคุณพิชิตเนี่ยเดี๋ยวต้องรอตามขั้นตอนกระบวนการนะคะว่าเดี๋ยวกกต.จะส่งศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่อย่างไรนะคะ
อืม